นี่ว่าไม่โดนตก ENHYPEN Tamed-Dashed ชิงหนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตกมาแล้วทุกคน ENHYPEN comeback แล้วจ้า ป่าดปางก็ต้องมาสิ ถูกไหมอ่า
แน่นอน
วันนี้คือยังไงคุณปางว่าไปในฐานะที่เป็น ENGENE ไปแล้วหนึ่งหรือยังเป็นหรือยัง
ยั ง
อ๋อ ไม่โดนตก
<laughs> ยังไม่โดนตก
ใช่ แต่แฟ้มการ์ดนะทุกคนเต็มไปหมดนะวงการการ์ดนะ เออ อ่ะ
<laughs> การเจ๊กเต็มเลย
แบบไม่โดนตก เออ งงเลย งงเลยอ่ะวันนี้ ENHYPEN comeback แล้ว
อ่าตอนแรกกลับมาแล้วกับ
อืมกลับมา
Tamed_Dashed เพลง title ของน้องนะคะซึ่งการ
ตื่นเต้นนะ
comeback เนี้ยเป็นการเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของน้อง
อ่ะ อ๋อเป็น full อัลบั้มโอเค
ใช่เป็น full อัลบั้มเลย ซึ่งอันเนี้ยก็จะชื่อว่า Dimension Dilemma
Dimension Dilemma
อยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหรอ
ก็คืออยู่ที่คอ
เป็นภาวะอ่ามันแบบ เอ้ยจะกลืนไม่เออเออเออเอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
อยากแล้วอ่ะโอเค
เออซึ่งในอัลบั้มเนี้ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยแปดเพลงด้วยกัน ซึ่งรวมทั้งตัวอ่า
โอ้โอ้
intro กับ interlude แล้วนะเออแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะดูทั้งตัว
อืม อืม
เอ็ม วี ของ Tamed_Dashed แล้วก็ stage แรกของ Tamed_Dashed อ่าแล้วก็ยังมีอีกสองเพลงก็คือ Go ใช่
อ่ะ comeback stage เอ้า มาเยอะ
Go Go Big or Go Home
Go big go go home อ่ะ
กับตัว 몰랐어 ซึ่งอีกสอง
โมรัสโซคืออะไรอ่ะ ชื่อเพลงเหรออ๋อ
เพราะชื่อเพลงแปลว่าฉันไม่รู้
อ๋อมันลัสโซ
เออ
อ๋อบนลา
เออ
อ๋อบนลาโอเค
ซึ่งซึ่งซึ่งเราอ่ะชอบจริงๆอ่ะเราไปฟังมาทั้งอัลบั้มแล้วแต่ยังไม่ดู
อ่ะ
เอ็ม วี นะเราไปฟังทั้งอัลบั้มมาแล้วซึ่งเอ้ยก็เพราะ
อ่ะ อ
แล้วก็เอาจืริงๆในความในความรู้สึกเราอ่ะรู้สึกว่าอัลบั้มเนี้ยดูแตกต่าง
ม จากจากกอดก่อนจาก
จากอัลบั้มก่อนๆที่เราทำ react กันใช่
ที่เราทำ react มา ความแบบความหวีความแบบราชินีกูล ความแบบ
เออ
ไม่คนหรือผีหรืออะไร <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วี กันว่าเราจะยังไงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอัลบั้มนี้มีทั้งหมดเนี่ยสามเวอร์ชันด้วยกัน
อ่ะ โอเค หรอตัวอัลบั้มมาเหรออ๋อ
ซึ่งสามเวอร์ชันใช่ใช่อันนี้ต้องขอเปิดโพยเพราะว่าชื่ออ่านยากมาก
อ่ะโอเค มาว่าไป
อัลบั้มสีม่วงเนี่ยชื่อซิลล่า
อืม
ก็คือราชินีกูลที่เราส่งรูปให้ดูอ่าที่หล่อๆอ่า <laughs> ส่วนอัลบั้มสีส้มเนี่ยคือโอริโอริโอดิเซียส
อ่าสีสดเจลออ่า โอดิเซียสอืม
เออแล้วก็สีฟ้าเนี่ยคาริบเดียส
ค่ะยากมาก
ซึ่ง ยากไหมเออต้องขอเปิดโพยเพราะว่าสามอัลบั้มเนี้ยจะเกี่ยวกับพวกเทพ
เออ เออ อ๋อ
อสูรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใต้ใต้ท้องทะเลซึ่งตอนแรกเราก็ไปแบบแปลหูอัลบั้มนี้ต้องแบบไปทางกรีกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
เออแต่ว่าพอฟังเพลงเอ๊ะกรีกปะวะ
เอ๊ะหรือกี่หรือไม่กี่ไม่เพราะว่าจำได้ว่า
<laughs> เออเออไม่รู้เหมือนกัน
เอ่อคลิปที่แบบเหมือนเขาปล่อยออกมาก่อนที่จะแบบก่อนจะปล่อยรูปอะไรต่างๆอ่ะก็คือมีความทะเลมีความเหรียญมีความอะไรใดๆซึ่งแบบ
เออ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  ใช่ใช่เออ เออ
แล้วก็คือตอนแรกปางส่งให้ดูใช่ปะแล้วก็รู้สึกว่าจะวิเคราะห์แต่ก็เลิกวิเคราะห์แล้วเพราะว่า
อืม ใช่
ภาพเยอะมากก็คือสงสัยคงรวมภาพมาให้ดูเฉยๆอะเออ
เออ
อ่ะ
จริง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 ซึ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่า เอ็ม วี ที่เราจะดูกันเนี่ยนะคะ
อืม
วันแรกที่เขาปล่อยออกมาก็คือภายใน
อืม
สิบห้า นาที หนึ่งล้านวิว
เฮ้ย
และตอนนี้
ไม่ได้เป็นเอนจีนะ
ไม่ได้เป็นเรา
อ๋อกูงงมากข้อมูลแน่นเหมือนกันนะ
เราเราอ่านทวิตเตอร์มันผ่าน
อ๋อ ทำกันบ้าน
ทำกันบ้านมา
อ๋อ โอเค
เอ อ ส่วนวันนี้ที่เราจะดูเนี่ยก็คือ เอ็ม วี น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านวิวแล้วอ่ะนะทำกันบ้านมาเออเราต้องทำกันบ้านมาก่อนไม่ไม่ได้เป็นจริงๆการ์ดเออ
นั่นแน่ทำกันบ้านมาด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นเอนจีใช่ แต่ว่ามีการ์ด งงทุกคน อ่ะ โอเคไปดูเลย
มาเราไปดูกันเลยดีกว่าปะ
ไปจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยจ้ะ
อย่าลืมมาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ โอ้ยนิกกี้เอาผมสั้นเหรอตอนรูปที่ปล่อยออกมาเป็นผมยาวใช่ไหม
เออ นั่นนี่ผมยาว
แม่พลังอะไรปะเนี่ย
เออ
โอ้ยจงวอนน่ารักอะอุ้ยเขามีเขาหล่อมาก
ใจเย็น
ขอโทษโอ้ยจงวอนน่ารักอ่ะ
อุ้ยดีมาก
ดีอ่ะ
แกจบว่า
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีมากทุกคนไม่รู้จะบอกใคร
ดีโอ้ดีหมดเลยอ่ะ
โอ้ยพี่จุนผมสีเงินเหรอ เฮ้ยชอบฉากอ่ะ แกทำไมหายสกูล่ะ
น่ารัก
โอ้ยลูกหมาเหรอ น่ารัก
มีท่าเท่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
อ๋อเออ
เฮ้ยเฮ้ยดีอ่ะ
น่ารักว่ะ
น่ารักเฮ้ยจังวอนแบบเหมือนแมวอ่ะ
ทำไมไม่เข้าป่าวะ
เออ นั่นสิ เอาละเอาละ
เอาละ เฮ้ยเขามีพลังว่ะ
เออ
เอาแก
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
น้องเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยทะเลคุณแม่เซตนี้
ดีอ่ะ
อุ้ยใครอ่ะพี่ซึงเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยซันอูเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
อุ้ยพี่ซึงโอ้ยดีอ่ะโอ้ยโอ้โหซองฮุนแบบซองฮุนแบบ
โอ้โห อืม
ปัง โอ้ยเฮ้ยแก้ทะเลแบบดีนะ
จริงฉันอยากไปทะเลเลยตอนเนี้ย
โอ้ย
อุ้ยดี
โอ้ ยดีโอ้ย อยู่ได้แน่เลยอ่ะ
불꺼풀 사이에서 So keep it going, keep it going alright now.
เอานิกกี้เป็นอะไรอีกแล้ว
Just keep it running, keep it running alright now.
อุ้ยคนนี้หล่อมาก
나 같은 고 민에 갇혀 있는 너 어 떻게 해야 할지 몰 라서 멈춰있는 너
อุ้ยต้องอูผมผมอูดีมากอุ้ย ดี ออกมาแล้วข้างหลังฝนตก
ไม่ใช่
อ๋อเหรออุ้ยนิกกี้ดีมากอ่ะ เออ
แกเอาละทำไมอ่ะ
อุ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งความเป็น ENHYPEN เลยอ่ะ
เขาเจอแดดป่ะเพราะตอนแรกเขาไม่ออกจากแดดกันเลยนะเว้ยทุกคนยกเว้นซอนอูที่แบบ
ในป่าเนี่ยเหรอ
กางร่มมา
อืมดีดีมาก
ดีอ่ะอุ้ย
ทำเลดีมากร้อนครับ
เออร้อน
เตะออกไปแล้วอะ
Please don't leave me
โอ้โหดีมากเลยอะ
ดีอ่ะ
เฮ้ยนิกกี้ลุกดีมากเจคือที่หนึ่งอันดับหนึ่งนะเพื่อนฉันชอบเขาอะโนวี่ทำเนี่ยเว้ย
เจคใส่ headband แล้วดีอ่ะ
อ่ะนิกกี้กลับมาแล้วกับลูกบอล
แกทำไมลูก ลูกลักบี้มันเปลี่ยนสีอ่ะ
มันมีสองอันอุ้ย
เอาละ
ไม่ปามาทางนี้เนาะไม่ปาเนาะพี่ไม่รับนะเอากลับ
แล้วเมื่อกี้นิกกี้ก็เป็นคนเอาลูก
เอากลับ
ลูกลักบี้มา
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน
จบแบบนี้เลยเหรอ
เชี่ยอะไรอ่ะ
ฮะ เอ้าเดี๋ยวคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เดอะบัตอะไรอะไรคือดักมูนเมื่อกี้พูด
มึง repackage
มึงเล่ไปเพิ่งทำ
กูกูยังไม่ได้อัลบั้มเลยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งรีมึงจะบ้าเหรอเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่ง อะไรอ่ะกูไม่รู้อ่ะมึง
ขอดูขอดู ขอดูขอดูคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
The Bud Ultra with ENHYPEN Dark Moon อีหยังวะอะยากและใครรู้บอกสิ
With ENHYPEN เลย อ่ะ ยากอ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแล้วทำไมต้องเอามาแปะไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็น เอ็ม วี เลยนะ
จริง
คือทุกคนต้องเห็นน่ะ
โอ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่ใช่
้
repackage หรอกรีบไปนะ
ถ้า repackage ยังไม่ได้อัลบั้มเลยนะ
เอออย่าพึ่งนะเอออย่าพึ่งกลับมาที่ เอ็ม วี ก่อนทุกคนคือ
เป็นไง
แก
สำหรับเราเราเซอร์ไพรส์มาก
คือคือคือตอน เอ็ม วี เนี่ยมันมีสามลุคเว้ยคือตอนแรกอะเปิดมาด้วยความแบบ
เออ
University อะความความ
อ่า high school
high school ความใดๆอะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมสดใสจังวะ
เออสดใสจริง
เข้าใจป่ะเพราะเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ที่ดู ENHYPEN มาก็จะมีความแบบลึกลับความความแบบไม่รู้ดีความ
โอ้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 
devil ความอะไรพวกเนี้ยเออแต่พอเนี้ยมา
เออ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 
high school ก็เลยแบบเฮ้ยเขาเขามาแปลกอะมาแตกต่าง
เออเออเออรอบนี้
เออใช่แต่พอ high school เสร็จปุ๊บเข้าป่าอ่ะก็คือเริ่มเป็น
อืม
ENHYPEN แหละ
เออ <laughs> ใช่
ใช่เพราะว่าแบบเขาเข้าไปหาอะไรในป่าอีกแล้วทุกคนเออ
จริงจริงจริง
แล้วก็แบบ อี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 คีย์หลักอะก็คืออีลูกลักบี้อันนั้นอะมันคือลูกลักบี้ใช่ไหม
เออเราก็ว่าใช่ลูกรักบี้
เออมันมีสองอันอะสองสีอะก็สีขาวอยู่ที่ทะเลแล้วก็อีกสีหนึ่งสีเนื้อที่อยู่ในป่าสีน้ำตาล
เราว่ามันต้องแบบเหมือนแบบเป็นสองมิติสองโลกอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าสีของภาพก็ต่างกันด้วยนะเว้ยช่วงที่เป็นแบบ ลูกรักบี้สีน้ำตาลอะชุดก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเป็นโทนภาพจะแบบแบบดูเก่าๆอะ
อืม อืม อืม
เออแต่ถ้าพอเป็นเหมือนยุคปัจจุบันน่ะก็คือจะเป็นลูกรักบี้สีขาว
ทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ทะเลแล้วก็เรารู้สึกว่าโรงเรียนที่ว่าเนี่ยไม่น่าใช่โรงเรียนคนปกติอะ
เออ เออโรงเรียนเวทมนต์น่ะ
เออเพราะว่าพี่
เพราะว่าเดี๋ยวโยนไปแล้วก็หยุด
พี่ซึ่งมีแบบว่าพลัง
เออมีพลังงานใช่จะเป็น The Matrix แล้วนะถ้าแบบปล่อยมัน
เออ
The Matrix นะมึงเออ
<laughs> แล้วก็งงตรงซอนอูอะ
ใช่
น้องเขาเป็นอะไรอะคือแบบโดนแดดไม่ได้ป่ะเพราะทุกคนอะเหมือนพยายามล้างไม่ให้ไม่ให้ออก
คือคือพอ ใช่เพราะเหมือนจังหวะที่ไปหยิบอะแล้วก็แบบมือเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคนเดินเรื่องอะคือซอนอู
เออ ใช่ใช่เป็นแผลอะ กานิกิป่ะ
ซอนอูซอนอูอะเดินเรื่องมาตลอด
เออจริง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 
ทุก เอ็มวีเออแล้วก็รอบเนี้ยนิกกี้มาด้วยนิกกี้เป็นคนแบบคนโฮไอ้ลูกรักบี้ไว้อะ
เพราะว่าตอนแรกที่เปิดมานิกินิกิไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไปจับนะเออแล้วทำไมตอนหลังเขาไปจับได้ยังไงวะ
ก็คือนิกกี้ ใช่ไม่จับใช่ ไม่รู้ ยากไปมาก
ยากจังเลยอะทำไมเขาคอนเซปต์เขาตีความยากจัง
เขามีเฉลยปะ
เอออยากให้เขาออกมาเฉลยจัง <laughs> ไม่มีไม่มี
วิลิฟมีเฉลยปะ ไม่มีเนาะไม่มีโอเคก็คือจริงๆไม่มีเฉลยก็ให้คิดไปเฉยๆแหละ
อ่ะ
<laughs> ให้คิดไปเลยค่ะเออจริงเพราะว่าบิลิฟก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออเออเออ เออไม่ได้ดิเขาเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์เขาต้องรู้ดิวะ
แล้วอ๋อเหรอ อ๋อหนูก็ตั้งโจทย์มาแล้วก็แบบ
อ๋อ
ไปเปิดเออเออใช่นักศึกษาต้องอภิปรายสิบคะแนนเนี่ยเออแต่ก็แต่เข้าใจแหละว่าแบบเออก็นิกกี้กับซอนอูนั่นแหละเป็นคนเดินเรื่องอะไรใดๆเออแต่ก็คือ
เออไปเปิดอะไปเที่ยวเอง ตายละ เออเออ
เลิกพูดเรื่องการวิเคราะห์ไปก่อนเพราะช่องเราจะไม่เน้นวิเคราะห์
เออ ใช่
แต่จะเน้นวิผู้ชาย
อุ้ยแก
มึง
อัลบั้มนี้ขอบอกเลยว่าดีทุกคน
ดีทุกค น
คือจริงๆอ่ะอัลบั้มก่อนหน้าเนี้ยก็ดีทุกคนอยู่แล้วนะแต่เรารู้สึก่ว่าอัลบั้มเนี้ยทุกคนดูโตขึ้นมา
ใช ใช่
โตขึ้นมาแบบเออด
เป๊ะ ทุกอย่างเป๊ะหมดเลย
ี ดีมาก
คือถ้าใครเคยดู ENHYPEN อันที่แล้วที่เราทำ React ไปอ่ะก็จะมีความแบบหวีดหลายคนก็จะเออคนนั้นน่ารักคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอรอบเนี้ยคือแบบทุกคนแบบเป๊ะมากเว้ย
เออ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  อ่าอ่า จริงจริง
คือ ด้วยแบบ total look อ่ะคือทุกคนอ่ะปรับปรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่รู้ว่าปรับเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่คือแบบด้วยทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดีทุกคนเลยแล้วแบบ
ใช่ใช่ อืม เข้าอ่ะเข้ามากเลยอ่ะ
ใช่เข้ามากแล้วก็คือเจหล่อ <laughs> ไม่รู้อัลบั้มนี้กูปักเมนเจเลยว่าแบบเข้าดีมากทุกคนเลิศอันดับหนึ่งยอดเยี่ยมเป๊ะที่สุดอันดับหนึ่งให้เลยร้อยเต็มร้อย
โอ้โห
เต็มร้อยอย่างน้อยตอนแรกเก้าเก้าคนเนี้ยเออกูพูดเลยลืมนะพี่ซึงนะลืมนะว่าเราเล่นแต่พี่ซึงนะรอบนี้กลับมาด้วยผมสีน้ำเงินนะอุ้ย
เออเออ เออ ดีนะโอ้น้ำแบบแบบน้ำเงินเขียวๆปะ
เออเออเออ
เฮ้ยเท่นะ
เซอร์ไพรส์อะ
แต่ชอบซอนอูมาสีชมพูนี้ดีมากค่ะ
ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเต็มร้อยต้องได้ร้อยเอ็ดคนเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
มึงกูแบบให้ให้ top ขึ้นนิดนึงเพราะว่าผมสีชมพู
อ่าอ่าอ๋อสีชมพู
ไม่จะบอกว่าผมผมคือก่อนหน้านี้ซอนอูผมสีบลอนด์อ่อนๆใช่ปะก็น่าร
อ่า ก็น่ารักแล้ว
ักใช่แบบคือแบบแบบนุ่มฟูอ่ะซอนอูอ่ะแล้วพอมาเป็นสีชมพูอ่ะก็คือแบบเลิศมาก
อ๋อ จริง
แล้วแบบได้ทุกลุคคือไม่ว่าจะแบบน้องจะลุคไหนอ่ะผมสีชมพูคือแบบเด่นมากเออดีเลิศ
ใช่ได้ โอ้จริง แล้วสีชมพูเนี้ยเรารู้สึกว่ามันหาคนทำยากอะที่จะเข้าอะเราว่านี้แบบสวยแบบสวยอะแบบมันดูสวยสีสวยมากอะโอ้ชมพูนี้สวยมากจริงๆชอบชอบชอบ
อืมอืมอืม อืมสีแบบดู total look ดี จริง ถ้ากูทำก็คือบ้งแล้วหนึ่งใช่อย่าทำอย่าหาทำถ้าเป็นกูใช่ซองฮุนก็คือแบบจังหวะเปิดซองฮุนนะก็คือแบบ
<laughs> อย่า นี่โอ้
น้องน้องน่ารักเสมอ
จริงแกเจแบบ
กูชอบกูกูจะชอบใครทุกคนไม่ได้นะ
ออสซี่มากเลยอ่ะ
อ่าเขาเจเขาเจเขาก็ต้องพูดถึงหน่อยใช่เขารอ
เออ หนุ่มออสซี่โอเขาล่อ
จังหวะกระโดดขึ้นฟ้าว้าวซ่าโอ้โหสุดยอดไปเลย
เอา เออ
เต็มร้อยต้องไหนร้อยสอง
<laughs> กูชอบการให้คะแนนมึงมากเลยว่ะ
ปาบอก เออปาบอกร้อยห้า
เออเลยห้ากูให้เลยห้า
อ่ะทุกคนเต็มร้อยหมดเออรักลูกเท่ากันเออดีดีดีชอบมากอ่ะนอกจาก
อ่า เออ ขำว่ะ
เอ็ม วี แล้วเราจะดูอะไรอีกนะ
อันนี้ก็จะเป็น stage comeback ครั้งแรกของน้องเลยก็คือปล่อยในวันนั้นเลย
อ่า อ๋อเหรออุมาไวนะเนี่ยตอนนี้
เออมาไวมากไวมากจนงงมาก
อ่า <laughs> มึงอย่างงงเลยมาดีแล้ว
เออเออ
เออถ้าไม่มาเนี่ยกูเศร้าอยู่ตอนนี้เออใช่ใช่
เออเออโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าแบบเอ้ยทั้ง stage ลายการเต้นเขาว่าเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแต่แค่
อ่า เอ็มวี
นา
ใดๆพัดพัดร้อนๆเดินเดินเดินเอออ่ะไปดูจ้ะ
นานาแค่นี้ เออ ใช่ อ่ะไปเราไปดูกัน
หุย อุ้ยเขาจำลองแบบ high school มาเลยเว้ยเลิศมาก
เอ อเออ แกว่ายูนิฟอร์มนี้จะขายไหม <laughs> กูกลัวจังเลย
นี่อะไร เออนั่นดิ มึงเจหล่อมากอะกูอยากจะร้องเลยอะ
จริงเออทรงเนี้ยเข้ากับเขาด
ดีมากเออีซองคุณไอ้สีเนี้ยเออชายแบบรถ
จริง
อืมดี นิกกี้อ่ะดีมากอ่ะ
นิกกี้ดี
summer แล้วมึงนี่เป็นไงคาดเห็นแรงหนึ่งเก้าศูนย์อุ้ยดีอ่ะจังหวะน่ารักอ่ะ
มาแล้วหนุ่มออสซี่
เลิศ
<laughs> ดี
ก็จำไม่ได้อ่ะ
โอ้ได้แต่เนี้ย
เออ น่ารักอะท่าเนี้ยแบบ
เออ
จงวนเหมือนแมวเลยน่ารัก
จริงจริง
โอ้ยดูดิลูกหมา
ลูกหมา
โอ้ ซอนอูเลิศนะ
จริง
นี่พี่ซึงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่
อืม น่ารัก
멈춰야만 하나
อุ้ย
นี่
เลิศอ่ะ
เออ
중독됐나 그리운 어린
เลิศชอบ stage มาก
익 숙 한
จริง
보 이지가 않
ผม เปลี่ยนเลย
เออ
아 Like
อยากทำสีผมแบบซอนอูอ่ะ
จริง
일단 뛰어
แต่มันต้องกัดอีกแล้ววะไม่ไหวว่ะ
이 대로 달린다 해도 멈춘다 해도
อุ้ยแกเขาดี
결 과는 지 금 알 수 없어
เออ สีสวยจริง
จริง
뜨거운 시
อือหือมาแล้วว่ะ
데려가 목마른
ท่าท่าดีนะตอนเนี้ย
ท่าด
I can't stop
เออ
ี
it like summer
ท่ามันล็อกแบบ
เออ
ชอบอ่ะเออ
popping แบบ อุ้ยซอนอูดีมากเลยอ่ะ
จริง
น้องแบบทั้งหล่อทั้งน่ารักอ่ะ
จริง
งง
จริง
เฮ้ยดูดิเลิศนะคนเนี้ย
จริง
นิกกี้ถือรักบี้อีกแล้ว
เออเฮ้ยเขาเอาลูกเอาลูกรักบี้ขึ้น stage เลยเหรอวะ
เอามาด้วยเหรอเออเอาเอาใหญ่เพิ่งโยนเอาเพื่อนรับไปแล้ว
Keep it going, keep it going alright now. Just keep it running, keep it running alright now.
เฮ้ยคน คิดท่าแม่งเก่งว่ะ
เฮ้ย
같은
แล้วก็โยนไปโยนไปอุ้ย
เออ
어떻 게 해야 할지
อื้อ จังหวะคออย่างเงี้ยแล้ว
그럴 땐
แก
เฮ้ย
손을 잡고 달
ใครรับข้างหลังไม่มีอ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี
뜨거운 시
เฮ้ยเท่มาก
เออ
데려가 목마른 갈증 I can't stop me like summer
น่ารัก
일단 뛰어 불타는 뒤에 날 이끌어가 나의 나지만 Please don't leave me now Summer 그냥 뛰어
stage ดีจังอุ้ย
โห
เลิศ
อลังการ
정답이 아니라 해도
กูปวดไหล่แทนพี่ซึงตอนเนี้ย
정답이 아니라 해도
น่ารักยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนี
อ๋อ stage ดีอ่ะเออ
่ ดิเลมม่า โอ้ยจังหวะแบบแบบโอ้ยจังหวะน่ารักโอ้ยโอ้ยสรุปแบบหล่อเฉยเลยยังงงมาก
โอ้ย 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 จริง ทั้งหล่อทั้งน่ารักอ่ะให้ใจเถอะงง
โอ้ เฮ้ยทุกคนเลิศ
เฮ้ยแต่ฉันชอบคนคิดท่าเต้นอ่ะคืออีท่าฮุกอ่ะคือดีมากนะเออแต่ว่าอีท่า
อืม
<laughs> เออแต่เราเต้นไม่ได้เออเต้นไม่ได้
เป็นไปได้อย่าอย่าทำเออ
แต่ว่าอีลูกรักบี้เราไม่คิดว่าจะเอาเข้า stage
ใช่ ไม่ตอนแรกกูคิดว่าโอเคถือมาก็กิมมิกว่าอาอาถือมาแม่งโยน
เออเออเออ โยนด้วยมึง
สี่รอบแล้วคือทุกคนต้องรับมึงมันจะมีจังหวะพลาดปะ
เออ ตอนซ้อมอ่ะเออ
แบบวึบ
เออ
ไอ้ครับมาแล้วครับอะไรเงี้ยเราทุกคนคือรับได้แบบเป๊ะแต่คือจะเออมันใกล้ๆกันไง
โอ้ เออเออเออ
แต่ก็ต้องแบบเนี้ยแหละโยนให้เออองศามันต้องเป๊ะอะ
มันต้องซ้อมนะเว้ยมันซ้อมดีนะเว้ยเพราะว่าตอนโยนอะเราสังเกตเห็นคือเขาไม่มองหน้ากันนะคือเขาแบบเออ
ไม่หันไปใช่ปะ
อย่างตอนเจอย่างเงี้ยที่จะโยนให้สองคน
มึงเป็นกูแบบได้เด้อ
เออ
กระโดดรับแบบเพื่อนโยนเบาๆหน่อย
เออ
เออเขาซ้อมมาแล้วแต่ดีดีชอบชอบกิมมิคที่โยนนั่นแหละ
เฮ้ยดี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  เออ
เออคือแบบอืมเออเออเออโยนกันตรงนี้ได้เลยนะอ่า
เท่ว่ะ เออโยนบนตรงเนี้ย stage เลยเฮ้ย
เลิศชอบชอบ stage
ดีดีแกว่ายูนิฟอร์มเขาจะขายป่าวะ
ไม่แน่
กูกลัว
อาจจะมาเสื้อเหลืองดำกับเหลืองแดงใด
ว้าย เสื้อเหลืองดำ เฮ้ยแต่เราต้องบอกก่อนว่า costume เราสังเกตทั้งตัวเอ็ม
ๆอืม
วี กับตัว stage เนี่ย เธอสังเกตตัวกับไอ้นี่ปะกางเกงว่ามันเป็นกางเกงกับกระโปรงวะเฮ้ยมั่นดูแบบเหมือนยูนิยูนิเซ็กมากเลยนะ
กระโปรง ใช สกอตแลนด์เหรอ เออ
เออ
แล้วก็คือเป็น reference กระโปรงไทยเหรอ
เป็นแฟชั่นแบบยูนิเซ็ก
reference กระโปรงเหรอสวมทับ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออก็ได้เป็นแฟชั่นใหม่
เออเออเออแต่แต่ความความกระโปรงความอะไรเขาก็ดีไงก็คือเป็นกางเกงแล้วก็โปรงทับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ ดีดี จริง
ก็เลิศ ชอบยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งดีเลิศเจหล่อ
<laughs> กูขำ
แกแกเขารู้ป่าวว่าเราชอบใครไม่รู้
ไม่รู้
ใช่เพราะเพราะว่าเราพูดถึงคนใช่ใช่เออ
ไม่รู้หรอกไม่รู้ เออเออแต่ว่าเจหล่อเออเราก็เจ๊กหล่อเออ
ใช่ อันดับหนึ่งยอดเยี่ยมเออเฮ้ยน่าน่ารักทุกคนจริงๆเอออัลบั้มนี้ดีมาก
น่ารักน่ารักอารมณ์มีดีทุกคนขอบอกเลย
เลิศ อ่ะ
เชื่อแล้วไอ้ที่เขาบอกว่า
ต่อไป
visual แต่จริงๆเขา visual มานานแล้วนะแต่อันนี้คือแบบ
visual ทั้งวง โอ้ใช่เพราะเขาบอกว่า
visual ทั้งวงจริงอ่ะ
visual ทั้งวง
โอ้
ก็เพราะวงจริง
เออ
ทุกคนทุกคนร้องเต้นได้หมดแต่ทุกคนคือ visual
เออจริง
จริงอันดับหนึ่งให้อ่ะต่อไปเพลง
Go Big or Go Home
Go Home อันนี้คือเป็นเพลงแบบ
เพลงลองลงมา
อ่าโอเค
ใช่ เราไปดูกัน
Don't get away, don't get away, I gotta make I'm the one.
อุ้ย แบบเป็น กรอบอุ้ยนิกกี้ดีเลิศ
뭐 아니면 도 아니면 뭐 아니 면 도
อุ้ยเป็นแบบฮิปฮอปปะ
เฮ้ยเออเท่อะ
라고 아 니라 다 boring.
น่ารักจัง
뭐만이 나의 길 나 루즈가 아닌 winner가 돼 That's my way.
สไตล์เพลง ดูเปลี่ยนไปปะ
Go big go go.
เออ อุ้ยน่ารักจัง
โอ้ยดีอ่ะ
같은 세상 가는 거야 right right now.
โอ้ยน่ารัก
되 는 되를 믿어 차 피 되 는 되니
ตัวกระเปียกอ่ะ
เฮ้ยซอน
까
อุ้ย
อูดีมากอ่ะ
โอ้
이 한 판에 fight right now. Let's go
อื
go
ม
go.
อืม
내 앞엔 언 제나
ไปใส่น้ำแข็งอ่ะเธอ
more
ดี
more more 순간 같은 건 feels like
กางเกงเจอ่ะกางเกงเจอ่ะเออ
เออ
고민할 시간에 가차 를
เฮ้ยเออว่ะ
เออความ
뽑 아 보
เท่ว่ะ
ขาดความ
자
เออ
ใดๆอ่ะ
Go big or go home. Feeling lucky.
อุ้ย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 
예 감이 좋지 두근거림에 feels alright. 내 운명은 대 로
มึงตาเต้นเพลงนี้เหนื่อยชิบเป่งเลยเนี่ย
เอ อ
All I need nothing 질러봐
อุ้
We
เฮ้ยดีน่า
ย
going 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 be
รัก
เฮ้ยน่ารักว่ะ
right. We feeling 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 alright. We going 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 be right be right. Big or go home.
อื ม
Don't get away, don't get away.
อื้อหือ
I gotta make I'm the one.
อือหือแรปเปอร์ป่ะเนี่ย
뭐 아니면 도 아니면 뭐 아니 면 도라고
นี่
น่ารัก
아니다 다 boring.
อุ้ยพี่จะน่า
เอ้
뭐만이
รักอ่
ย
나의
ะ
เขาขยิบตาด้วยนะเธอ
길 난 loser가 아닌 winner가 돼 That's my way.
วิ สิ่งนี้เขาดีว่ะ
Go big or go home.
เออ จริง
거부할 수 없는 어쩔 룰레 같은
นิกกี้เลิศ
จริง
삶 어쨌거나 I survive.
ชอบลายเต้นนิกกี้อ่ะเออ
아이템 획득 합성 강화 I can make it right.
น่ารักจัง
자신 있게 choose right now. Let's go go go.
คือถ้าเต้นเพลงเนี้ยมันน่ารักอ่ะ
내 앞 엔 언 제나 more
เออ โอ้ยน่ารัก
more
เออเออ
อ่ะ
more.
เออเว็บหนึ่ง
순 간 같 은 건 feels like lose.
เออ
고민할 시간에 가차를 뽑아보자. Go big or go home. Feeling lucky.
โหนี่ก็เต้นหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
예 감이 좋 지 두근거림
อืม
แบบโชว์ความแข็งแรง
에 feels alright.
อืม
내 운
มาในธีมครูพละเนี่ย เลิศปะดูสิ
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยส้นอูดีมากเลยอ่ะ
เออ อุ้ยน่ารักเออ
เนี่ยชอบท่านี้น่ารักเนาะ น่ารัก
Feeling, feeling, feeling alright. We going, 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 we ride, we ride. Go big or go home.
จองวอนใส่ชุดนี้ดีอ่ะ
จริงจริง
เนาะ
Go big or go home.
โอ้โห
เพลงนี้เต้นแบบ
โอ
อืม้ เต้นถูกจังหวะ
จริงไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วโอ้มาแล้ว
Don't get away, don't get away. I gotta make I'm the one.
ดิกกี้ดีมาก
뭐 아니면 도 아니면 뭐 아니면 도 라 고.
มึงน้องสิบห้าเองอ่ะ เก่งจังเลย
I need a diamond ring.
อุ้ยน่ารักสิ
뭐 많이 나의 길 날 부사가 아닌 river가 돼. That's my way. Go big or go home.
เลิศเจอยู่ center งงเลย
โอ้โห
อุ้ยดีอ่ะอุ้
โอ้โห
ย
โอ้โห
อันดับหนึ่ง แกแกแกเพลงนี้น่ารักนะ
เฮ้ยเพลงนี้มันเออน่ารักแต่มันเปลี่ยน
ความ
mood ของ ENHYPEN ไปด้วยนะ
ใช่ก็ไม่อารมณ์เป็นเพลงแบบสดใสในอัลบั้มเออ
เออสดใส
Go Big or Go Home จะไปเด่นไปดังหรือจะกลับบ้าน
เออ
ให้เลือก
แกไม่ควรแปลไทยวะเออมันดูแบบว่า
เอารอรอเขาเลย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
เออ จริง
<laughs> มึงเออแต่ชอบชอบท่าเต้นของอันเนี้ยมากเลยมันแบบคือมันมีหลายจังหวะที่มันน่ารักอ่ะเออความแบบเนี้ยแล้วความจงวอนอ่ะ
ไม่ไหวว่ะอย่าแปลเลยเออ จริง เออ
เออน่ารัก
แต่อย่าให้พวกเราเต้น
ใช่ก็คือเป็นอาราบิก เพราะน้องมาในธีมครูพละ
<laughs> โอ้โห
เออทุกคนเป็นธีมแบบ
แกเขาฮิปฮอปเปล่า
อ๋อ ฮิปฮอป
แบบแก๊งสเตอร์โยโย่อ่ะเออโอ้ย
อ๋อ โอเคกูก็นึกว่าครูพละ <laughs> แยกกันไปแต่น่ารักชอบชอบแต่อัลบั้มเนี้ยความ
น่ารักน่ารักน่ารัก
hood เยอะนะตั้งแต่ตั้งแต่เอ็ม
เออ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 จริงจริงจริง
วีอันแรกแหละก็คือยูนิฟอร์มก็ใส่ hood อันเนี้ยก็ยัง hood อยู่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงโมลัสโซ
เออ อ่ะมอลโซ
อันนี้จะเพลงออกแนวช้าๆนิดนึงสำหรับเราเราชอบนะ
โอเค มอลลา
หมดละ
ไม่รู้
ป่ะ
อุ้ย
내 손 위에 놓인 듯 이
อุ้ยดีมาก
내 우주를 통 제 했 지.
อุ้ยตายแล้วหล่อมากคุณพี่
사람들의 맘
อุ้ยตายแล้ว
까 지 다 뻔해 보였지 yeah.
เป็น live session หรอ
진심 없는 미 소 면 모 두 지웠던 내 작은 세 상 이
ไม่รู้ ดีมาก โอ้ ปัง
너랑 균열이
อุ้ยตายแล้วเขาหล่ออะ
너 왠 지 뭔 가 달라 자 꾸만 나를 흔들 어
อุ้ยน่ารักชอบผมจองวอนอัลบั้มเนี้ยน่ารักเนาะ
จริงจริงจริง
너 의 눈빛 말 투 스타일 뭐 마치
มึงดี
ดี
다른 세상에 사는 듯해 Baby
แต่แล้วแต่แล้วคนหล่อสองคนคนหล่อสองคน
머리 왕 상관 없이 가슴이 널 원하 게 해.
โอ้ยน่ารัก
널 만난 이유
ความโบใดๆ นะ
Just a little bit, just a little bit 신경 쓰여 너란 존재가 Just a little bit, just a little bit
เพลงดี นะ
จริง
내 세
เออ
จริงเราชอบเพลงนี้
계를 무너 트 려 내 우 주에 겹친 틈으로 걸어와 눈을 맞추고 아무렇지 않게
เขาดีมาก
เฮ้ยซันอู้หล่ออ่ะ
말을 거 는 너 몰랐어 Just a little bit, just a little bit 이렇게 될지 친절하게 적힌 설명서처럼
โมล ซอ ฉากดีมากอ่ะ
꾸민 미 소 뒤에 숨 긴 내 맘 을 읽어 이토록 무해한 얼굴로 날 위험하게 하는 너 자꾸
จริงจริงโทนสีด้วย
ใครให้เขาทำผมสีนี้ว่าหล่อ
네가 궁금 해 져
โอ้
มึงเขาหล่อไปอ่ะ
멈 출 수 없 어 Just a little bit, just a little bit 신경 쓰여 너란 존재가
เขาต้องคิดมาแล้วมึง
อืมดูดิ
Just a little bit,
ดีอ่ะ
just a little bit
คนดีมากอ่ะโอ๊ยตายแล้ว
내 세 계를 무 너뜨려
ชอบเจทรงนี้มาก
내 우주 에 계신 틈으로 걸어와 눈을 맞추고 아무렇지 않게 말을 거
เออ
โหยังไงก็ยังชอบความจริงสีผม
는 너 꼬이고 엉킨 복잡한 맘이
อ
หืมืใส่กิ้ง
ม
낯 설지
บอกเลย
만 왜 싫지가
น่าน่ายักษ์ไปเบา
않은지 어딘가 불 편한
ๆอุ้ยดูดิ คุณพี่หล่อไปเปล่าเนี่ย
그러 면서 달콤한
เกรงใจกูบ้างนะกูแบบหล่อเกิน
처음 느끼 는 감정 에 빠진 것 같아 Just a little bit, just a little bit 세계가 무너져 내려 Just a little bit, just a little bit 너의 중력에 깔려가 내 우주는 사라져가고 하나씩 너로 채 워져 세상 모든 걸 다 믿었는데 몰랐어
โอ้ยดูฉากนี้ดี น่ารัก น่ารัก
Just a little bit 몰랐어 Just a little bit, just a little bit, yeah.
ว่าซ่าน
อื ม
just a little bit <laughs> ก็คือร้องได้อยู่คำเดียว
<laughs> เออ
แล้วก็โมลาโซไม่รู้แล้วเออ
โมลโซ จบเออ รู้ได้แค่สองคำร้องได้แค่สองคำทั้งเพลง
โอ้ยดีงามอ่ะอันนี้คือเป็นเป็นเพลงแบบเพลงช้าอันนี้คือในอัลบั้มนี้ใช่ปะ
เฮ้ยเราชอบอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ดีเลิศอันดับหนึ่ง
ดีอ่ะโทนโทนของภาพมันดีด้วยอ่ะเออ
ชอบ จริงๆคือฉากสวยแล้วก็แบบความย้อมสี
อืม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 
ความแบบความ transition อะมันแบบ smooth ไปหมดเลย
เออ
แล้วทุกคนหล่อมากอันเนี้ย
จร
กูงงมาก
ิงโอ
คือ้พี่ซึงจะนั่งเฉยๆแล้วจะร้องเพลงแล้วหล่อขนาดนี้ไม่ได้
ทุกคนหล่อหมดแก
ใช่คือทุกคนนั่งอยู่เฉยๆก็คือหล่อแล้ว
ยังไงดี หล่อแล้ว
เราร้องเพลงเพราะอีก
โอ้หล่ออีกโอ้
อันดับหนึ่ง เต็มร้อยต้องได้
หล่อเท่าไหร่
ร้อยสิบ
หล่อ
<laughs> กูให้ร้อยสิบละ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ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 
โอ้ย
ชอบอ่ะทุกคนเขาหล่ออ่ะอัลบั้มนี้เขาดีทุกคนเลยอ่ะดีแล้วก็เพลงใดๆความท่าเต้นใดๆเออทับใจอยู่นะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือโดยรวมอ่ะมันมีความต่างจากอัลบั้มก่อนๆแหละ
ขำอ่ะ โอ้เขาหล่อ จริง ใช่ใช่ใช่
เออแต่ยังมีความ ENHYPEN อยู่ยังมีความแบบความลึกลับความอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่
อ่า เออยังอยู่ใน เอ็ม วี เพราะ
เออ
เอ็ม วี ก็คืองงอยู่
จริงไม่มีคำตอบใช่
<laughs> แบบ เออไม่ต้องหาคำตอบจากเขาอ่า
ใช่ก็ดูแค่ว่าอ่ะเขาหล่อ
เขาล่อ
เลิศเออ
เออแต่ก็อยากรู้ว่าไอ้สุดท้ายไอเอตรงนั้นอะ
อันไหน
อีดาร์กมูนั่นน่ะคืออะไร
เออจริงทุกคนรู้ป่ะมาบอกสิ
เออ
กลัวนะเนี่ย
บอกนะกู
มึงแกแต่เราว่ายังไม่ repackage หรอกมันไวเกินไป
กูยังไม่ได้อัลบั้มมึงอย่าเพิ่งรีแพ็กเกจ
มึงได้อัลบั้มเสร็จปุ๊บมันประกาศดีเลยเหมือน
โอ้โห
เอ็นซี ที ไงเรา
ไม่เอา
พอได้อัลบั้มปุ๊บ repackage ทันที
โอ้โห
งงอ่ะประมาณนี้แหละวงการเกาหลี
โอ้ย
<laughs> อ่ะก็คือทุกคนให้เตรียมเงินไว้เออเผื่อเขาไม่ repackage ใดๆอะไรอย่างงี้
โอ้ยน่ากลัวนะ
อ่าไม่ต้องกลัวหรอกปางก็เดี๋ยวกระดาษเรียบร้อยมึง
ซื้อไปหลายอัลบั้มแล้วแล้วอ่ะ
มึงกูพีแล้วกูพีแล้วกูพีแล้วเออเรียบร้อย
กูซื้อไปหลายอัลบั้มแล้ว
การ์ดกูจะ F การ์ดแล้วกู F การ์ดแล้วโอเคเลิศแต่ว่าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นจริงๆ
เอ็นจี ไม่ได้โดนตก
เออไม่โดนต่
ใช ใช่ใช่แหละอืมเลยไม่เลย
ก เออแค่ว่าเออจะต้องคอทรายกี่อัลบั้ม
เท่าไหร่เออก็คอไซต้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็น
เออแล้วเราเปิดพีมีคนซื้อกับเราไหมอะไรอย่างงี้เออคิดละคิดเวลาคิดเวลา
ไม่ได้เป็นเอ็นจีเอ อคิดไปแล้วคิดไปแล้วแต่ไม่ได้เป็น เอ็น จี
อย่าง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 เออ
ยังไม่ได้โดนตกเลยเออใช่อะประมาณนี้กับ ENHYPEN Comeback Tamed Dash
อือหือ ดี
เลิศยอดเยี่ยมกลับไปนอนดูต่อ
<laughs> อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องๆเออ
เออโอเค
ดูจากพวกเราจบก็ไปปั่นวิวอีกอ่า
เออดู react เสร็จก็ไปปั่นวิวที่ช่องหลักต่อนะจ้า
ใช่ แล้วเราก็จะไปปั่นวิวอีก <laughs> วิวคนหล่อ
เออเลิศเลยเยี่ยม อ่ะโอเคใครอยากให้เรา reaction อะไรใดๆของ ENHYPEN หรือว่าวงอื่นๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะไม่รู้ว่ามีแบบวาไรตี้อะไรต่างๆอีกไหมอะไรอย่างนี้เนาะเออประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม
อืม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  กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย